สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุกรุกกันเนียซัมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องครับผมฮะตอนนี้กำลังเห็นบรรยากาศนะครับผมฮะของการ เร่ง สั่งเวทีใหม่ครับผมฮะเร่งเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จ เร็วๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางด้านทีมงานสตาฟอาจารย์คอนวอย นะครับผม ได้เร่งกันแบบเต็มที่นะครับทั้งเชื่อมแน่ นะครับ โน่นนี่นั่นแน่ครับผมฮะซึ่งเป็นการเร่งเร่งกันอย่างเต็มที่นะครับผม เร่งแบบเต็มที่ครับ ทางด้านนั้นก็ตัดเหล็กอยู่ครับผม ตอนนี้นะครับผมพี่น้อง เป็นการเร่ง เร่งแห้ง นะครับนี่ครับผม
ขึ้นขึ้นก่อน
เร่งกันแบบสุดๆแล้วก็นะครับ เพื่อให้ท่านวันที่แปด นะครับพี่น้องท่านหรือบ่ท่านต้องรอลุ้นนะครับแต่ว่าก็ ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้อง เลย เป็นไงครับทางนั้นพอหยุดก็เชื่อมเหล็กอยู่ครับผมเสียเขียวๆทางนั้นปาอำนาจนะครับผมฮะทางด้านดีไซเนอร์นะครับผมฮะวิศวะ กำลังเฮ็ดกันอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ เป็นช่วงกำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับผม นะครับอ้าวพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
จุงกระ
จุงกระครับพี่น้องทุกคนทุกคน
ครับผม
อืม
ทำอะไรอยู่เอ่ยตอนนี้
เออตัดคลิปอยู่
<laughs>
ต้องไปได้ที่หาคลิปแล้ว
บาด
วันกันเต้า
โอ้แต่เศร้าคนแต่เศร้าเลย
ครับ
นะครับผม
แต่ยังประทันในการใช่หรอก
โอ้คนมาเศร้าก่อนมาโอ้ยเอายังไงการใช้บ่ได้ดอก
อันนั้น อันนั้นสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
เดินตามรอยเรา
นะครับผม
เดินตามรอยที่การใช่
นะครับ
นะครับ
ต้อง
เราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวตลอด
แมนครับผม
ทุกช็อตทุกเด็ด
แมนครับ
นะครับนักข่าวของสาวหน่อยออกเป็นได้คือไอ้การใช่นี่ละ
แมนครับ แมนครับผม
คือท่านเหตุการณ์
สุด เหตุการณ์สุดๆแล้วไอการใช่
เหตุการณ์สดๆครับหนูตัวใด
นะครับผม
เรียนไปใส่แล้วเห็นเห็นเบิดเด้
โอ้
ท่านเหตุการณ์แห้ง
แมนครับแต่ว่าอันมือนี้เขาก็เร่งเร่งกันเต็มที่แล้วเนาะ
เร่งเร่งครับเร่ง
เร่งกันแบบว่าสุดๆเลยครับพี่น้อง
ที่สองหมื่นครับพี่น้อง
แมนครับ เหลือไว้ได้อีกสองมือสี่ท่านบอเนาะ ทางด้านตัดกับตัดอยู่นะครับผม ทางด้านสร้างกับสร้างอยู่นะครับ เชื่อม สุดยอดดีเลยนะครับ ก็ในช่วงนี้ครับผมฮะผ้ายางเบิงบรรยากาศนะครับ โอ้ ครับเอาละครับพี่น้องยางลงไปข้างล่างนะครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่ค่อยบ่บ่มีแดดนะครับผม เป็นอากาศห่มๆนะครับแดดบดๆนะครับโอ้ผู้ใดมาผูกข้อยไว้เนาะ ใต้โพนใต้ต้นไม้ นะครับ พากันไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับโอปอ โอ้ เร่งกันแบบสุดๆ นะครับ โอ้ เพิ่งตัด เพิ่งตัดเพิ่ง อันนี้ครับพี่น้อง ทั้งตัดทั้งเชื่อม นะครับทั้งก่อตั้งทั้งสร้าง โอ้ นะครับ นี่สำหรับตรงนี้นะครับพี่น้อง ครับ ก็รอ ดูได้เลยนะครับผมมาสำหรับช่วงนี้ ทางพ่อยุทธสวัสดีครับ นะครับพ่อยุทธเราเช็ครถน้ำแล้วก็ เชื่อมเหล็กน้ำนะครับ ป๊อด อาจสิไล่หูไล่ตาเนี่ยครับพี่น้อง โบ้ย ขัดโคดโป้นะครับผมมาสำหรับตอนนี้ สวัสดีออเปียก
ครับสวัสดีครับ เข้าไป
เรียบร้อยเรียบร้อยยังว่าท่านได้กินอยู่ กำลังมาเบิงนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังอัน
กำลัง
ตั้งเวที แล้วก็กำลังเฮ็ดเวทีกันอยู่นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับ อนอัวอยู่นี่แหละครับพี่น้องนะครับออเปียกกินแล้วบ่
กินแล้วครับ
ได้หยังกิน
เขาได้กินกับข้าวครัวของที่บ้านไงเพิ่นมาครับ
โอ้มื้อนี้ได้หยังอยากกิน
มื้อนี้เพิ่นได้ทั้งผัดทั้งออมทั้ง
โอ้สุดยอดสุดยอดเนาะ
ต้ม ครับ แม่บ้านที่บ้านไงเพิ่นเฮ็ดกับข้าวมาสู่กินครับ
เอาละครับ ครับผมนะครับออเปียกตอนนี้ก็ นั่งนะครับวงน้อยมีงานกับไปวงน้อยวงใหญ่มีงานกับไปวงใหญ่
ครับ ครับ
นะครับผมมาตามสคริปต์ตามสเต็ปกันไปเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ เอาฝากด้วยนะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดนะครับผมที่บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋ววันที่แปดนะครับผมฮะก็รีบๆนะครับผมฮะเวทีใหม่ นะครับนี่ครับผมสองมือ สิแล้วว่าเอาพี่น้องมาลุ้นซอยกันนะครับผมสำหรับสองมือนี้เนาะ ทางนั้นพอหยุดก็เอารถออก โอ้ นี่ เปิด นะครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเร่งกำลังวุ่นอยู่นะครับขวางทางบ่ได้เลยนะครับ ต้องให้ นะครับทางด้านทีมงานคอนวอย หรือว่าทีมงานเอ่อ ฝ่ายขนฝ่ายบริหารฝ่ายเอ่อ ก่อสร้างนะครับ โอ้ นะครับพี่น้องครับ ได้ยินแต่บอดว่านะครับเฉพาะนั่งร้านนะครับผม ซื้อสดๆถอยออกมาใหม่ นะครับราคาประมาณสามแสนนะครับทั้ง นั่งร้านนะครับ สวัสดีอาการใช่นะครับโอ้ยบ่ท่านอาการใช่ยักเทือดอกนี่มาเนี่ย นะครับเราได้ประมาณสิบคลิปแล้วอยู่หมองนี้
คิดถึง เก้าคลิปเอง
เก้าคลิปเอง ต้องต้องใช้คำว่าเองด้วยนะ เห็นไหมใช้คำว่าเองด้วยโอ้โห นะครับนี่แหละครับผู้อ่าเกิดมา ผู้ประสบประสาทวิชาให้รุ่นน้องๆตามมา
อ่ะ บ่ บ่แม่นยังผู้เฝ้าโดม
ยังไง ผู้เบา <laughs> นี่แหละครับคือผมมีแรงบันดาลใจคืออายเพื่อนนี่แหละ
กว้าง กว้างมากเลย
ใช่ครับผมตรงนี้เป็นจะเป็นชั้นอาจารย์นักดนตรีชั้นสุดท้าย
ไม่ ไม่ตรงนี้เขาจะทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
ถนนคนเดิน
โอ้ยบอแมน <laughs>
เอาเวลาเราไปไปงานไปไปตั้งแผงทำถนนคนเดิน
โอ้
ไปกินข้าวหิ้วข้าว
สุดยอด นะครับถนนคนเดิน
ถนนคนเดินนี่
ย่ำ ย่ำแบบ รู้สึกว่านะครับมันกว้างเดินมันกว้าง
เด็ด เออกว้าง ตรงนี้เขาจะทำอะไรนี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็
แดนเซอร์นั่ง
อ่าจะจะเป็นปล่อยว่างแดนเซอร์นั่ง
โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะ ยอดสุดไม่ใช่สุดยอด
สุดยอด ป้าด
หิ้วเข่าเลยเฮ้ย
คักแท้
โอ้ จะเปียกกินข้าวหรือเปล่า
นี่นะครับผม
กินเมื่อไหร่ได้จ้ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับเป็นการอ่าเร่ง เร่งกันแบบเต็มที่เลยครับผม
หาได้ค่ะไหลต้นมันได้
เอาละครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมผู้ใดว่าท่านได้เข้ากลุ่มวันที่แปดฝ่าๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ทางด้านนะครับศิลปินรับเชิญยูกิ เพนปกานะครับผมพร้อมด้วยนุกพงศกรนะครับผมฮะจากหมอลำเสียงวิหก นะครับพร้อมด้วยมาร์คจิรพันธ์ราศีนะครับ โอ้มวลมวลแน่นอนครับผมพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับจงกระเอากุลบ๊ายบายครับผม